ก็พอละใช่ใช่ แป๊บนึงนะ หน้ามาเน็ตมันยังไม่หายแหว่งเลยวะรอมันยาวทีเดียวเลยดีกว่า ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตาม Facebook ไอ จี ด้วยเดี๋ยวจะให้ขึ้นคิวแล้วพร้อมยังไหนขอเสียงคนมีหน่อยคนมี ไมค์หน่อย ใครมีไมค์ยกมือ ใช่หน้ามามันโค้งข้างพี่ มีกันเยอะจังเลยเนาะ มีละกล้าขึ้นหรือเปล่าปุ้มมีละกล้าขึ้นหรือเปล่ามีแล้วก็ไม่กล้าขึ้นน่ะดินะไม่เคยเห็นปุ้มขึ้นคิวเลยวีเก่าขึ้นได้ปะขึ้นได้ทุกคนดิให้ user ขึ้นน่ะขึ้นได้ทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเปิดไมค์แล้วขึ้นได้ทุกคนเลยนะ อืมไม่ได้บอกว่าใครขึ้นไม่ได้นะคะไมค์ลั่นครับ ไมค์ลั่นเหรอ ยังไม่ได้ยินเลยไมค์ลั่นหลอกดีเจเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจับจุบเลย กล้าว่ะโมพูดไปเล่นในโทรศัพท์ไม่รู้พูดได้เปล่า ในโทรศัพท์ก็พูดได้นะคะแต่ว่าระวังมันจะสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่าในโทรศัพท์มันสู้ในคอมไม่ได้หรอกว่าแต่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอะ ถ้าใช้ซัมซุงอะตอนนี้ส่งของขวัญได้แล้วนะคะซัมซุงอะอืม ยี่สิบแปดเดี๋ยวกด V ตามเพื่อนสั่งนะโอเคค่ะอันนี้น้องต้นหรือว่าน้องบอลนะ อันนี้น้องต้นหรือว่าน้องบอล แนทจะบอกว่า กลัวแย่งแนทพูด มินจะมาพูดอะไรอ่ะขึ้นแล้วมินจะมาพูดอะไร มินจะมีอะไรจะเล่าให้ฟังปะล่ะเออมีอะไรเล่าให้ฟังปะล่ะพูดได้ไม่ได้ว่าอะไร แย่งไปเลยเอาไหมล่ะได้ได้ได้แย่งไปเลยพี่มิ้นนางชอบพูดอ่อยพักมั่ง อ่อยอะไรวะ อ่อย